เปิดลายรอยสักแพทพาวเวอร์แพทน่ารักปนโหดที่เปิดไม่ได้ กลับมาเป็นที่โด่งดังอีกครั้งสำหรับวงแพทพาวเวอร์แพทสมาชิกหนึ่งในวงพาวเวอร์แพทได้รับอิสระอีกครั้งก็ตกเป็นขวัญใจสาวๆทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ที่เพิ่งรู้จักจำนวนมาก โดยแฟนคลับต่างพากันเรียกแพทว่า แดดดี โดยหนุ่มแพทนั้นก็ยินดีให้เรียก พร้อมกับบอกว่ามีคนอธิบายให้ฟังว่า เป็นคำที่ใช้เรียกผู้ชายที่อายุเยอะกว่าและอยากได้ พร้อมกับเรียกแฟนคลับว่าเบบีเพราะน่ารักดีล่าสุดวงพาวเวอร์แพท ไปร่วมให้สัมภาษณ์ในรายการ Z Story พร้อมทั้งมีคำถามที่หนุ่มแพทพาวเวอร์แพทต้องตอบจากแฟนคลับที่ถามเข้ามา หนึ่งในคำถามที่สาวสาวหลายคนอยากรู้คือ รอยสักบนร่างกายของพี่แพทรอยสักไหนที่พี่แพทชอบมากที่สุด เพราะอะไรถึงชอบและมีความหมายว่าอย่างไร แพทพาวเวอร์แพทตอบว่ามันเปิดให้ดูไม่ได้นะครับ แต่มันอยู่แถวแถวนี้ที่ต้นขาอะมันเป็นรูปบ๊อบบี้สวิงเกอร์ เป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งวาดโดยศิลปินคนไทยที่ดังมากๆตัวการ์ตูนตัวนี้มันจะเล่นกีตาร์เป็นชาวร็อกหน้าตาเขาจะเหมือนกับว่าเป็นกระโหลกมีผมปัดๆ